เอาละยกเว้น
ถาดมันแปงถาดมันแปง เอ้าเจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาวหน่อยครับ
ได้ยินบ่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจ้าสาวได้ยินบ่ครับเจ้าบ่าวบอกได้ได้ยินบ่
ดัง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 
ไม่ได้ยินอ้าว
ได้ไหม โอเค
เออนี่ล่ะนี่ล่ะเดี๋ยวถ้าจะมีฝั่งเดียวมันบ่ได้มันต้องมีฝั่งเจ้าบ่าวตัวเจ้าสาวตัวเนาะ
เชิญ เชิญ
ยังบ่ได้อย่างสักอย่างเกิดที่อย่างเลย
เออมาเปิดด้วยครับเออมาเปิดด้วยครับ
ปวดหัวปวดหัวปวดหัว
เออเปิดอ่ะเปิ
ไม่ได้เปิด
ด
เปิด
เออเปิดแล้ว
ลูกหลานขาดได้อ่ะโอ้ตายซองบ่ได้เปิดเดี๋ยวเราต้องได้ซองก่อน
อ่าประตูที่สองครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทางญาติพี่น้องทางเจ้าบ่าวด้วยเนอะครับ
ประตูที่สองเนี่ยเขาตั้งคำถามว่า
ถ้าผมว่ามันจะอุ้มได้เนาะคนเอาเนาะ
สถานที่ที่เจอกันครั้งแรก
ว่า ก็เราเหมือนกันนะ
ไม่ถูกไม่ต้องผ่าน
ถ้าว่า ทำไมนี่มันได้
เราเจอกันครั้งแรกที่ไหน เจอกันครั้งแรกที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับผม คือรักสื่อความหมายที่แม่โจ้ใช่ไหมครับ ถูกต้องแจกซองเปิดประตู
แต่แต่ถ้าจะเป็นนั้นได้สามไปถามว่าอ่าคบกันมาโดนหรือยังครับ ถ้าบอกว่าโดนนะ ก็โดนคือนาน
เออ
ครับ
เชิญ
อ่าตอนนี้ก็จะสิ้นเป็นพิธีแล้วนะครับแล้วก็ครับ
เชิญ ครับสู่ประตูที่สามครับ
เอาแล้วคนประกาศมาได้สักซองเลยประเดี๋ยวนี้ไงเนี่ยโอ้
เออ
ได้ประเดี๋ยวน่ะ
ประตูที่สามเนี่ยเป็นถึงน้องสาว
โอ้
อ่าน้องสาวของเจ้าสาวเลยนะครับคำถามนี้มีความหมายสำหรับคู่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากคำถามคือ คบกันมากี่ปีแล้ว
ก็ถ้าเป็นคนอีสานก็คบกันมาโดนหรือยัง อ้าวก็บอกแม่เนี่ยครับกี่ปีก็คือโดนหรือยังอ่ะคนอีสานก็ถามว่าคบกันมาโดนหรือยัง
ประเดี๋ยวนี้กับแปดปีนะครับ แล้วก็เรื่องโดนนี่ก็โดนเนื้อต้องตัวกันมากแล้ว
โอ้ แสดงว่าโดนแล้วล่ะครับ
คบกันมาโดนแล้ว ถูกต้องไหมครับเจ้าสาวถูกต้องไหม ถูกต้องเออคบกันมาแปดปีโดนแล้วแจกซองผ่านได
ก็ล่ะ คบกันมาแบบปี้โดนแล้วล่ะถูกต้องมันโด นแล้วเหรอ ไม่ใช่โดนนะอย่าไปเข้าใจผิดโดนแล้ว
อ้าวเชิญครับเชิญเชิญเชิญสู่ประตูสุดท้าย ประตูสุดท้ายเขาบอกว่า
ถ้าพี่ขึ้นไปน่าจะสวย ให้พี่เขาขึ้นไปน่าจะสวย
เขาบอกว่า วันเกิดของเจ้าสาวเนี่ยที่เป็นวันแจ้งเกิดเนี่ย คือวันอะไร
อัน อ่าอันนี้จะเข้าข้างเจ้าบ่าวหน่อยนะครับเพราะว่าตั้งบ้านเฮานี่แต่ก่อน เวลาเกิดแล้วฝนตกฝนหอมน้ำมันไปแจ้งเกิดบ่ตรงบ่เป็นไอ้ไอ้บอกก่อนก็ได้
ถ้าวันเกิดจะเป็นวันที่ยี่สิบกันยายนครับเป็นวันศุกร์ครับผม
เออ ถูกไหม ถูกอ้าว อ้าวแจกซอง
ฮะก็ต้องอื่นก็ได้ซองหมดอย่างผมอย่างบ่ได้ซองอ่ะ อ้าวบอกโหแล้วเนอะบอกกันได้เนาะ
เชิญครับเชิญเชิญเข้าสู่พิธีครับเชิญ ทาน ทานครับทานสินสอดทานดอกไม้ต้นกล้วยครับต้นกล้วยเชิญครับต้นกล้วยเชิญ
บอกแล้วต้นกล้วยมองอีบอกเอาตอนแรกก็เอาไงกว่านี้หน่อยนึง
เชิญ วางเลยครับวางวางแล้วก็